ขึ้นปีที่2เลยนะคะ ปีที่2หลังวันซื้อหุ้น ก็จะตัวอย่างต่อมานะคะ ตัวอย่างต่อมาจากตัวอย่างเดิม จากตัวอย่างเดิมนะคะ จากตัวอย่างเดิม เสร็จแล้วก็มาเป็นปีที่2นะ หนูก็ดูจากในงบทดลองจุดที่ครูต้องการที่จะให้ดูนะคะ หนูต้องฝึกดูก่อน ฝึกดูนะ หนูดูตัวนี้ <coughs> ตัวที่1เงินลงทุนในบริษัท B จำกัด เงินลงทุนในบริษัท B จำกัดเท่ากับ 1,600,000 นี่นะคะ นี่นะคะ ตัวนี้มันเป็นวิธีคอสข้อสังเกตก็คือมันจะเท่าเดิมนะคะตัวนี้คือตัวหนึ่งที่หนูจะต้องดูเวลาดูนะคะให้ใส่ใจ อันที่สอง หนูดู เงินปันผลจ่าย เงินปันผลจ่ายนะคะของบริษัทใหญ่ ของบริษัทใหญ่คือยอด ของบริษัทย่อยต้องใส่อย่างนี้ แบบนี้นะคะ สำหรับกำไรสะสมที่โจทย์ให้มา กำไรสะสมที่โจทย์ให้มา ของบริษัทใหญ่ 1,664,000 จะเป็นกำไรสะสมณวันที่1 มกราคมของบริษัทย่อย นะคะของบริษัทย่อย 800,000 คราวนี้สิ่งที่ครูจะให้หนูสังเกตก็คือว่า เดี๋ยวหนูดูกลับไปดูตารางอันนู้นนะคะ หนูกลับไปดูตารางอันนี้หนูจะสังเกตดูอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้คือ ปี x1 ใช่ไหมคะปี x1 31 ธันวาคมนะคะกำไรสะสม31 ธันวาคมของบริษัท A ของบริษัท B 31 ธันวาคมเพราะฉะนั้นมันก็จะกลับกลายมาเป็นอะไรคะมันก็จะมาเป็นกำไรสะสมณวันที่1 มกราคมในปีถัดมา เพราะนั้นมันก็จะกลายเป็นกำไรสะสมณวันที่1 มกราคมในปีถัดมา มันจะเชื่อมโยงเป็นอย่างนี้มาโดยตัวนี้ที่อยากจะฝึกให้หนูดูนะคะ ตัวต่อไป ตัวที่อยากจะให้หนูดูนะคะอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้หนูดู ว่าบริษัทย่อยจ่ายเงินปันผล 400,000 บริษัทใหญ่ถือหุ้น 80% เพราะฉะนั้นเขาจะมีเงินปันผลลัพธ์ 80% คือเท่ากับ 320,000 อันนี้มันคือจะตัวบัญชีที่มันจะมีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกันที่เราจะต้องฝึกดูเอาไว้นะคะที่มันจะมีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกันโอเคเนาะพอจากตรงนี้เสร็จนะคะ จากตรงนี้เสร็จ ต่อไปนะคะต่อไปสิ่งที่ถ้าเขาให้งบทดลองมาถ้าให้เขาให้งบทดลองมานะคะ ให้งบทดลองมาแล้วเราจะต้องทำกระดาษทำการ เมื่อให้งบทดลองมานะคะจะต้องทำกระดาษทำการในการที่เราจะทำกระดาษทำการนะคะเราก็ ถ้าสมมุตินะคะสมมุติว่าข้อนี้เป็นข้อที่ว่า คือ เราไม่ทราบปีที่หนึ่งเลยอยู่ๆเราทราบปีที่เขาบอกมาเลยว่า เป็นหลังวันซื้อหุ้น2ปี ทำไมเราจะรู้ว่าหลังวันซื้อหุ้น2ปีเราจะดูอย่างนี้นะคะ มันเป็นงบทดลอง31ธันวาคม x2 แล้วเขาซื้อหุ้นวันที่1มกราคม นะเราจะรู้ว่า x1 1 มกราคมถึง31ธันวาคม x1 คือ1ปีเพราะฉะนั้น31ธันวาคม x2 ตรงนี้นะคะอันนี้คือเป็นปีที่1แล้วก็เป็นปีที่2เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งตลอดเวลาที่เราจะต้องคำนึงถึงตรงนี้ก็คือว่าเราจะต้องดูว่า งบทดลองที่โจทย์ให้มานั้นหลังวันซื้อหุ้นกี่ปี หลังวันซื้อหุ้นกี่ปีอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้อง คิดตลอดเวลาก่อนต้องคิดนะคะข้อมูลอันนี้เป็นข้อมูลที่เราจะต้องหาและเราจะต้องได้คำตอบตรงนี้มานะสรุปง่ายๆนะตัวอย่างนี้ก็คือเป็นงบทดลองณหลังวันซื้อหุ้น2ปีนะคะเป็นงบทดลองหลังวันซื้อหุ้น2ปี นะ อันนี้อีกครั้งนะคะ เป็นตัวอย่าง เป็นนะคะตัวอย่างที่ 4-11 นะคะ ตัวอย่างที่ 4-11 เอาละ ถ้าหากว่านะคะคุณใช้คำว่าถ้าหากว่า เราไม่ทราบนะคะเรา เขาไม่ได้บอกมานะคะคือมันไม่ได้ต่อเนื่องกับปีที่1อย่างตามโจทย์อันนี้ถ้ามันไม่มีนะคะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราก็จะต้อง ทำรายการนี้ขึ้นมาใหม่รายการนี้คืออะไรเราต้องคำนวณ ค่าความนิยมหรือกำไรจากการซื้อแบบนี้ขึ้นมาใหม่ นะคะเราต้องทำตรงนี้ขึ้นมาใหม่เพื่อที่เราจะได้คำตอบตัวนี้ค่ะ ค่าความนิยมของบริษัทใหญ่ค่าความนิยมของบริษัทย่อยแล้วก็ค่าความนิยมรวมเพื่อจะได้ทราบว่ามีค่าความนิยมเท่าไหร่ถามว่าเราทำตรงนี้เพื่ออะไร เพื่อที่มันจะต้องได้ข้อมูลกลับมาข้อมูลในข้อตรงนี้นะมันมีอะไรเพิ่มเติมหนูดูนะคะ หนูดูเขาบอกว่า สมมุติว่าปี 25x2 เกิดการด้อยค่าความนิยมอีก 15% มีค่าความนิยมด้อยค่าอีก 15% นะคะแล้วก็คือ หลังวันซื้อหุ้น2ปีนะคะปีนี้ปีแรกเนี่ยด้อยค่า 20% ปีที่2ด้อยค่าอีก 15% ตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นจากตัวนี้นะคะพอเรารู้ว่ามีการด้อยค่า ในงบกำไรขาดทุนเราต้องมีตัวนี้ขาดทุนด้อยค่าความนิยมอันนี้ต้องมีขึ้นมา 2 ตัวที่ 2 ส่วนแบ่งกำไรของ NCI จะต้องมีทุกครั้ง ขาดทุนจากการด้อยค่าจะมีหรือไม่ ก็ได้แล้วแต่ว่าจะมีค่าความนิยมไหมและมีการด้อยค่าไหม นะบัญชีขาดทุนด้อยค่าค่าความนิยมนี้จะมีหรือไม่มีขึ้นอยู่กับที่โจทย์จะกำหนดมาให้ว่ามีค่าความนิยมไหมมีการด้อยค่าไหมนะคะตัวนี้ถึงจะเกิดมาถ้ามีค่าความนิยมแต่ไม่มีการด้อยค่าก็จะไม่มีขาดทุนจากการด้อยค่า นะคะ แต่ไม่ว่าจากกรณีใดๆทั้งสิ้นจะต้องมีส่วนแบ่งกำไรของ NCI เสมอ ทำไมถึงต้องมีตราบเมื่อไหร่ก็ตามที่บริษัทใหญ่ถือหุ้นในบริษัทย่อยไม่ครบร้อยคือบางส่วนมันจะต้องมีส่วนแบ่งกำไรใน NCI เสมอ นะต่อมาค่าความนิยมตรงนี้จะมีขึ้นมาก็คือต่อเมื่อ เราคำนวณออกมาแล้วว่าจะมีค่าความนิยมหรือว่า NCI ถ้าไอ้โทษนะคะมีค่าความนิยมหรือกำไรจากการซื้อถ้ามีค่าความนิยมแน่นอนบัญชีนี้จะต้องเกิดแบบนี้ทุกครั้งนะคะต้องทำแบบนี้ทุกครั้งนะเอาล่ะครูก็เลยจะขอ เริ่มนะคะเราสมมุติว่า เรารู้เราคำนวณค่าความนิยมนะคะ คำนวณค่าความนิยมหรือกำไรจากการซื้อได้ออกมาค่าความนิยมของบริษัทใหญ่ 68,000 ของบริษัทย่อย 7,000 นะคะสมมุติว่าเราคำนวณแล้วเพราะว่า เรารู้แล้วนะคะคราวนี้เราก็มาต่อด้วยรายการ ปรับปรุง และ ตัดบัญชี นะคะรายการปรับปรุงและตัดบัญชีรายการที่1ทุกครั้งนะคะทุกครั้งให้เราใช้วิธีการก็คือเขียนว่า ปรับปรุง สินทรัพย์ และ หนี้สิน นะคะปรับปรุงสินทรัพย์และหนี้สินของ บริษัทย่อย หนูเขียนไปเลยบริษัทอะไรนะคะของบริษัท B ให้เป็นอะไรคะเป็นมูลค่ายุติธรรมคือเป็น FV นะคะณ วันซื้อหุ้นคือใช้มูลค่าของณวันซื้อหุ้นนะคะมานะคะจากข้อมูลตรงนี้ หนูจะรู้ว่า จะต้องมีรายการนะคะเราเพิ่มสินค้าเพราะว่าสินค้าเพิ่มขึ้น นะคะสินค้าเพิ่มขึ้น ถ้าวันซื้อหุ้น กรณีเรื่องของสินค้านะคะ เรื่องของสินค้าครูย้ำอีกนิดนึงเรื่องของสินค้าคงเหลือ นะคะเรื่องสินค้าคงเหลือ นะคะถ้าณ วันซื้อหุ้น นะคะเราจะเพิ่มหรือลดเราจะ ใช้ที่บัญชีสินค้าคงเหลืออย่างสมมุติกรณีนี้เขาเพิ่มถ้าณวันซื้อหุ้น จะเดบิตสินค้าคงเหลือ นะคะณวันซื้อหุ้นเราจะเดบิตสินค้าคงเหลือ ถ้า1ปี หลัง วันซื้อหุ้น1ปีหลังวันซื้อหุ้นเราจะเดบิตบัญชีต้นทุนขาย นะคะ แต่ถ้าหากว่า2ปี นะคะหลัง วัน ซื้อหุ้น เป็นต้นไป ใช้คำว่า2ปีหลังวันซื้อหุ้นเป็นต้นไป นะคะ เรา จะเดบิตที่บัญชี กำไรสะสม1มค.ของบริษัทย่อย นะเราจะเดบิตกำไรสะสม1มค.ของ บริษัทย่อย ถามว่าทำไม นะคะ สินค้าคงเหลือมันเป็นสินทรัพย์ที่มันจะต้องขายออกไปณวันซื้อหุ้นเราถือว่าเราปรับปรุงเพิ่มสินทรัพย์ได้ หลังวันซื้อหุ้น1ปีเราต้องถือว่าสินทรัพย์เหล่านั้นถูกขายออกไปมันจะกลายเป็นต้นทุนขาย เมื่อมันเป็นต้นทุนขายนะเราสังเกตต้นทุนขายต้นทุนขายมีผลต่อกำไรอย่างกำไรขาดทุนอย่างไรนะคะมันอยู่ทางด้านเดบิตมันจะทำให้ต้นทุนเพิ่มขึ้นเมื่อมันทำให้ต้นทุนเพิ่มขึ้นมันก็จะทำให้กำไรเนี่ยลดลงดังนั้นพอ2ปีผ่านไปนะคะ2ปีผ่านไป ตัวขาดทุนตัวนั้นน่ะนะคะ <coughs> ตัวกำไรสุทธิลดลงตัวนั้นหรือขาดทุนตัวนั้นน่ะนะคะมันก็จะไปลดที่บัญชีกำไรสะสมมันก็จะไปลดที่กำไรสะสม เพราะฉะนั้นนะคะ นะ ข้อนี้นะคะ2ปีหลังวันซื้อหุ้นมันยังอยู่ตรงนี้ นะคะมันยังอยู่ตรงจุดนี้1นะคะณวันซื้อหุ้นอันนี้อยู่ในแค่บทที่3ส่วน1ปีหลังวันซื้อหุ้นกับ2ปีหลังวันซื้อหุ้นเป็นต้นไปมันจะอยู่ในบทที่4เพราะนั้นหนูต้องสังเกต1ปีหลังวันซื้อหุ้นหรือว่า2ปีหลังวันซื้อหุ้นเป็นต้นไปเมื่อกี้ตัวอย่างเมื่อกี้1ปีหลังวันซื้อหุ้นเราจึงเดบิตต้นทุนขายแต่ตรงนี้พอ2ปีต่อไปเราจึงต้องมาเดบิตบัญชี กำไร สะสม1มค.ของบริษัท B จำไว้นะคะ กำไรสะสม1มคของบริษัท B เอานะเห็นไหมคะ มันจะมีทีละจุดทีละจุดที่ เราจะต้อง ใช้คำว่าเราต้องเก็บรายละเอียดทีละจุดเอานะคะ นะ หนูจะต้องเก็บทีละจุดนะคะครูต้องย้ำนะคะเก็บทีละจุด เอาละ ต่อไปนะคะ เราก็เพิ่มที่ดินที่ดินไม่มีปัญหาอันนี้คือ สินค้านะคะสินค้าก็ 10,000 นะ ที่ดินก็เพิ่ม 120,000 ไม่มีปัญหา นะคะแล้วเราก็เครดิตอุปกรณ์ เครดิตอุปกรณ์เท่ากับ 15,000 นะ ผลต่างเราก็จะเครดิตเงินลงทุน ใน บริษัท B นะคะเท่ากับ 80% ยอดออกมามันจะได้เท่าเดิมนะคะ 115,000 ตรงนี้ตัวนี้ก็คือ 92,000 นะแล้วเราก็ NCI 20% ก็ 20% ของ 115,000 นะก็เท่ากับ 23,000 นะคะ รายการนี้จุดที่ให้เธอสังเกตนะคะจุดให้เธอสังเกตก็คือ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ ให้ดูที่บัญชีนี้นะคะ ให้ดูที่บัญชีนี้นะมันจะมีข้อตรงไหนที่มันแตกต่างออกไปจะชี้ให้ดูเป็นจุดๆเพราะฉะนั้น ตัวนี้หนูต้องมาเดบิตเนี่ย รายการที่1มาเดบิตกำไรสะสม1มคตรงนี้เท่ากับ 10,000 นะคะ แล้วเสร็จแล้วเดบิตที่ดิน เดบิตที่ดิน 120,000 แล้วก็ เครดิตเงินลงทุน นะเครดิตเงินลงทุน 92,000 นะแล้วก็เครดิต NCI เครดิต NCI นะคะ เท่ากับ 23,000 เครดิตอุปกรณ์ เครดิตอุปกรณ์ เท่ากับ 15,000 เพื่อการเราจะไม่ลืมนะคะเราก็นับดูอันนี้มันมี5รายการใช่ไหมแล้วก็นับดู1 2 3 4 5ถามว่าทำไมนะคะก็อยากแนะนำว่าเพื่อไม่ให้ตกหล่นๆนะคะปัญหาของพวกเราก็ถามว่าเกิดปัญหาขึ้นไหมก็เกิดประจำนะคะก็มีการลักษณะก็คือตกหล่นๆอยู่เป็นประจำนะคะ เอาไป นะคะต่อไปรายการที่2รายการที่2ก็เหมือนเดิม เหมือนเดิมยังไงคะก็คือ บันทึก ค่า ความ นิยมณวันซื้อหุ้น ค่าความนิยมณวันซื้อหุ้นค่าความนิยมณวันซื้อหุ้นคืออะไร ก็คือเดบิตนะตั้งค่าความนิยมขึ้นมานะคะตั้งค่าความนิยมขึ้นมาเท่ากับ 750,000 บาท แล้วก็เครดิต เงิน ลงทุน ใน บริษัท B เท่ากับ 68,000 แล้วก็เครดิต NCI เป็นของ NCI อีกเท่ากับ 7,000 นะรายการนี้หนูก็เดบิตนี่ นะ รายการที่2เดบิตค่าความนิยม 75,000 เครดิตเงินลงทุน เครดิตเงินลงทุนเท่ากับ 68,000 เครดิต NCI เท่ากับ 7,000 อ้าวต่อไปนะคะรายการที่3เราก็จัดการตรงนี้มีอะไรอีก ข้อมูลก็คือ อุปกรณ์มีอายุการใช้งาน4ปี นะคะจำได้นะอุปกรณ์ใช้งาน4ปีเพราะฉะนั้นพอหนูหารด้วย4ปีหนึ่งมัน 3,750 นะคะ 3,750 อันนี้คือต่อปีเอานะรายการตรงนี้เราจึง เราต้องปรับลดค่าเสื่อมราคา หลักการที่ครูให้ไปไม่ทราบว่ายังจำได้ไหม เราปรับลดสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนที่มีการคิดค่าเสื่อมราคาเราปรับลดพอเราปรับลดปั๊บเราก็ปรับลดค่าเสื่อมราคาก็ใช้ตัวนี้ว่าปรับลดค่าเสื่อมราคา นะคะ ปรับลดค่าเสื่อมราคาอุปกรณ์เอาละคราวนี้เราต้องสังเกตว่าอันนี้ปีนี้ปีที่2ใช่ไหม เราปรับลดค่าเสื่อมราคาเป็นไงคะกี่ปี ก็คือ มันก็มีปี ปัจจุบัน1ปี นะคะปีปัจจุบัน1ปี และ ปีก่อน เนี่ยมันจะกี่ปีเราก็ต้องดูตั้งแต่วันที่วันซื้อหุ้นอันนี้ก็จะมีปีก่อนอีก1ปีถามว่าทำไม เราต้องแยก ก็เพราะว่าปีปัจจุบันมันมีผลกระทบต่อกำไรขาดทุน ปีปัจจุบันมีผลต่องบกำไรขาดทุนส่วนปีก่อนมันจะมีผลกับงบกำไรสะสม นะคะเพราะว่าปีก่อนมันเป็นค่าใช้จ่ายปีก่อนใช่ไหมคะเมื่อมันเป็นค่าใช้จ่ายปีก่อนมันก็จะต้องเข้าไปสู่งบกำไรสะสมแล้ว นะ ฟังแล้วเข้าใจไหมคะตรงนี้ให้หนูเข้าใจนะคะปีปัจจุบันมีผลต่องบกำไรขาดทุนปีก่อนจะต้องมีผลต่องบกำไรสะสมนะเราปรับลดค่าเสื่อมราคาอ้าวดูนะคะปรับลดค่าเสื่อมราคา วิธีการก็คือ ที่แน่นอนที่สุดก็คือ หนูต้องเครดิต เครดิตที่ครูบอกเอาไว้ว่าก็เครดิตค่าเสื่อมราคาบัญชีค่าเสื่อมราคาก็ใช้บัญชีค่าใช้จ่าย ในการบริหาร ส่วนที่เป็นค่าใช้จ่ายในการบริหารจะต้องเฉพาะของปีปัจจุบันเท่านั้นก็คือ 3,750 ก็คือ 3,750 นะคะ คราวนี้นะคะ แล้วปีที่แล้วล่ะ ปีที่แล้วเราก็ เครดิตที่ กำไร สะสม1มค.ของ บริษัท B นะคะของ บริษัท B นะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันนะคะ ในขณะเดียวกัน เราก็ลดค่าเสื่อมราคาสะสมลงโดยลดที่บัญชีอุปกรณ์ นะคะ2ปี ก็คือ 3,750 คูณ 2 2 ปีนี้คืออะไร ปีปัจจุบัน1ปีและปีก่อนอีก1ปี ก็รวมออกมาก็เป็น 7,500 อีกครั้งนะคะอีกครั้งให้หนูดูนะคะ มัน2ปีปีปัจจุบันมันเป็นค่าใช้จ่ายมันย่อมมีผลต่องบกำไรขาดทุนปีก่อน มันเป็นค่าใช้จ่ายของปีก่อนมันต้องเข้างบกำไรสะสมไปเรียบร้อยหมดแล้ว นะคะมันลดค่าเสื่อมราคามันก็ต้องไปเพิ่มกำไรสะสมแล้วถ้าหากว่า เราเพิ่มค่าใช้จ่ายถ้าเราเพิ่มค่าใช้จ่ายกำไรสะสมเราต้องลดถ้าเราลดค่าใช้จ่ายกำไรสะสมเราต้องเพิ่ม ฟังทันไหมคะ ลดค่าใช้จ่ายกำไรสะสมต้องเพิ่มเพิ่มค่าใช้จ่ายกำไรสะสมต้องลดแบบนี้นะคะอ้าวจากก็มา เดบิตอุปกรณ์เท่ากับ 7,500 เครดิตค่าใช้จ่ายบริหาร เครดิตค่าใช้จ่ายบริหาร 3,750 ในขณะเดียวกันก็นี่ เครดิตนี้นะคะเครดิตกำไรสะสม นะคะเท่ากับ 3,010 อัน นะคราวนี้พอรายการที่4รายการที่4นะคะเป็นรายการที่เราจะต้อง เขาเรียกว่า บันทึก ผล ขาดทุน จากการด้อยค่า ค่าความนิยม เราด้อยค่าค่าความนิยม เราด้อยค่าค่าความนิยมให้สังเกต ปีที่1 20% นะคะ ปีที่2มันไม่เท่ากันนะมันแล้วแต่ที่เขาจะประเมินออกมาปีที่2เท่ากับ 15% รวมนะมันคือ 30% รวมคือ 30% อ่ะคราวนี้ครูก็จะบอกหนูว่า มันแน่นอนเลยอ่ะ มันแน่นอนคืออะไร แน่นอนคือ นิยมที่แน่นอนละเราต้องเดบิตค่าความนิยม เราต้องลดค่าความนิยมเราลดลงเท่าไหร่ ลดลงเท่ากับ 35% คูณ 35 นะคะ 35% อันนี้เราต้องลดลงแน่นอนนะคะปีก่อน 20 ปีที่ 1 20 ปีที่ 2 15 เป็น 35 เพราะฉะนั้นก็ลดลงเท่ากับ 26,250 อันนี้ตัวนี้ แล้วอย่าลืมนะคะ ปีที่ 2 15% จะเป็นค่าใช้จ่ายของปีปัจจุบัน ปีที่ 2 15% ปีค่าใช้จ่ายของปีปัจจุบัน ปีก่อนปีที่ 1 20% มันจะสู่อะไร มันจะสู่อะไรนะคะมันสู่ไปที่ไหนนะเอาล่ะดูนะ อ้าว นะคะ อ้าวเอาปีปัจจุบันก่อนเอาปีปัจจุบันปีปัจจุบันคืออะไร ด้อยค่าความนิยม 15% 15% ของ 75,000 อ้าวอันนี้คือค่าใช้จ่ายของปีปัจจุบันนะ เท่ากับ 11,250 อันนี้คือของปีปัจจุบัน เอาละ คราวนี้นะคะ คราวนี้ก็จะมาถึงว่าแล้วของปีก่อนล่ะ 20% ของปีก่อนนะ 20% นะคะ 20% อันนี้นะคะ หนู ต้องตรงนี้นะคะหนูจะเอาคำนวณ 20% เรายอดรวมเราจะทราบนะคะ เราจะทราบอย่างนี้ค่ะ 20% ของ 75,000 20% ของ 75,000 นะคะ ก็จะเท่ากับ 15,000 บาท เป็น 15,000 บาทหนูจะคำนวณ8หนูจะคำนวณ 80 20 ไม่ได้เพราะอะไร เพราะว่าของบริษัทใหญ่นั้นต้อง 20% ของ 68,000 ส่วนของ NCI คือ 20% ของ 7,000 นะคะหนูต้องคำนวณออกมาอย่างนี้ นะอันนี้เป็น12 เป็น 13,600 อันนี้เป็น 1,400 นะ ให้สังเกต เราจะเอาคำนวณ 20% ของตรงนี้เลยทันทีแล้วเราก็บอกว่าเราจะมาใช้ตรงนี้ไม่ได้เราคำนวณตัวนี้ออกมาเป็นภาพรวมได้แต่ในขณะเดียวกันเราต้องมาคำนวณ 20% ของค่าความนิยมบริษัทใหญ่ แล้วก็ 20% ค่าความนิยมของ NCI ในส่วนของบริษัทใหญ่ ในส่วนของบริษัทใหญ่ เราก็ต้องเดบิต กำไร สะสม1มค ของอะไรคะของบริษัท B นะคะให้สังเกตนะคะ ต้นนะคะอันนี้ต้องเป็นของบริษัท A นะคะ กำไรสะสม1มคของบริษัท A นะ ของบริษัท A นะคะ เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้ว ส่วนตรงนี้ นะคะของบริษัท A เท่าไหร่ของบริษัท A 13,600 ส่วนของ NCI เท่ากับ 1,400 บาท นะคะเท่ากับ 1,400 บาท นะคะ ใหญ่ก็เพราะว่าบริษัทใหญ่คิดค่าความนิยมให้กับบริษัทย่อยไปแล้วมันด้อยค่าลงเพราะฉะนั้นก็มีผลต่อกำไรสะสม1มคบริษัทใหญ่ นะคะส่วนของ NCI ก็ลดที่ NCI อ้าวรายการนี้ครูต้องบอกไว้นิดนึงนะคะครูให้ความสำคัญรายการนี้มากนักศึกษาต้องเข้าใจนะคะก่อนอื่น เราก็ ลดค่าความนิยมลง 26,200 แล้วก็ส่วนที่เป็นค่าใช้จ่ายของปีนี้ก่อน ส่วนที่เป็นค่าใช้จ่ายของปีนี้ นะคะค่าใช้จ่ายของปีนี้คือ 11,250 ส่วนของปีที่แล้วนะคะให้คำนวณออกมา 20% ของค่าความนิยม นะคะตัวนี้ออกมา 20% ของค่าความนิยมของ NCI ออกมานะส่วนของ NCI หนูก็ต้องมาใส่ที่ของ NCI นะส่วนของมาใส่ที่ NCI 1,400 นะคะมา 1,400 ก็มาหักส่วนของ NCI 100 คราวนี้ส่วนของบริษัทใหญ่ หนูก็จะมาเดบิตตัวนี้ เท่ากับ 13,600 นะ สังเกตง่ายๆสังเกตง่ายๆ ตรงนี้ส่วนคือเรียกว่าส่วนของผู้ถือหุ้นของ NCI ในเมื่อเราแยกส่วนของผู้ถือหุ้น NCI ออกมาอันนี้ก็คือส่วนของผู้ถือหุ้นของบริษัทใหญ่อันนี้ก็คือวิธีการเราสังเกตอันไหนที่มันแยกอย่างนี้นะคะก็เป็นตรงนี้ออกมา นะจุดตรงนี้เป็นจุดที่ ถ้าหากว่า ให้เราเองเราต้องให้ความสำคัญนิดนึงนะคะรายการอันนี้เราต้องให้ความสำคัญ